นะคะเกมนี้ชื่อเกมว่าซูเปอร์แมนวิ่งวิบาก
มีใครแพ้กล้วยแพ้ขนมปังอะไรอย่างงี้ไหม
วิ่ง มีใครแพ้อาหารแปลกๆบ้างไหมอ่ะไม่แปลกเนาะ
แพ้แป้งนะ
ไม่แปลก
กล้วยขนม ขนมปังกับกล้วยมีใครแพ้ไหมเอ่ย
วิแพ้
โอเคไม่มีใครแพ้โอเคพี่ make sure แล้วนะว่าทุกคนจะ โอเคหลังจากที่เล่นเกมนี้ไปก็คือกติกาง่ายๆน้องๆจะเห็นนะคะว่าพี่จะมีด่านด่านแรกคือแป้งด่านที่สองคือขนมปังด่านที่สามคือกล้วยด่านที่สี่คือโค้ก ที่อธิบายในเรื่องของการกินยากก็อยู่ที่ตรงนั้นความยากอยู่ที่อยู่ที่ตรงไหนคะพี่กิ๊ก
ตรงนี้ค่ะ
<laughs> คือเราไม่ได้ให้น้องแบบว่าวิ่งไปกินง่ายๆแน่นอน
อ่าฮะ
คือเราก็จะแบบว่ามีท่าทางท่าทางแล้วก็
เดี๋ยวให้พี่ๆสาธิตเลยไหม
ได้ก็คือไม่งั้นเราจะไม่เรียกว่าเกมซูเปอร์แมนกินวิบาก
ขอต้อนรับพี่ๆคนที่สาธิตเลยค่ะ
คือน้องๆแต่ละกลุ่มนะคะจะได้รับกางเกงในกลุ่มละหนึ่งตัว วิธีการของการใช้กางเกงในคือน้องๆต้องคิดการใช้การสอดขาเข้าไปเผื่อน้องคนสุดท้ายด้วยไม่ให้มันขาดเกินไปหรือทุเรศเกินไปที่น้องคนสุดท้ายเขาจะใช้กันนะคะ
มันขาดได้ง่ายนะ
ใช่มันขาดได้ง่ายอ่ะฮะก็คือ พอพวกพี่ๆให้สัญญาณปุ๊บน้องคนแรกต้องใส่กางเกงในใส่
เราไปใส่ตรงนี้ เริ่มตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใส่กางเกงในแล้วก็วิ่ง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 ไปเป่าแป้ง หนึ่งครั้ง
ไม่ต้องเป่าจริง
กินขนมปังหนึ่งคำ อ่ากล้วยหนึ่งคำ โค้กหนึ่งอึก เสร็จแล้วจะมีพี่เดทินีก็คือพี่กิ๊กนะคะจะนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตัวนู้นสุดๆเลยแล้วเขาจะดูว่าน้องๆอ่ะคนที่ดื่มโค้กแล้วเนี่ยวิ่งไปอ้อมหลักเพื่อกลับมาหาน้องคนต่อไป
อ่าวิ่ง
วิ่งแต่เวลาท่าวิ่งก็ต้องไม่ธรรมดาเพราะว่าเราเป็นซูเปอร์แมนเราต้องมีท่าอย่างนี้น้องๆทำท่า ชูขึ้นมาซูเปอร์แมนเออวิ่งไปแล้ววิ่งกลับมา วิ่งกลับมาหาน้องอ่ะพี่กิ๊กวิ่งเลยวิ่งหาน้องคนสักคนเลยแล้วก็ถอนเกงในถอนเกงในถอนเกงในเอาน้องน้องน้องลองลุกขึ้นยืน example ให้เพื่อนหน่อย น้องคนแรกนะของแต่ละสีของแต่ละสีอ่ะพี่กิ๊กส่งต่ออ่ะแล้วก็คือใส่กางเกงในแล้ววิ่งถ้ากลุ่มไหน เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้ากลุ่มไหนทำเสร็จเร็วสุดกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มที่ชนะโอเคปะ มีใครงงไหมเอ่ย มีใครงงไหมพี่เข้าใจว่าน้องๆกินข้าวเช้ามาอิ่มมากแล้ว
อ่ะพี่เกดพี่เกดคะแล้วถ้าเกิดว่าถึงคนสุดท้ายแล้วขนมยังไม่หมดทำไง
ก็กินให้หมดค่ะถ้าเกิดน้องกินไม่หมดก็คือปรับแพ้
อ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารดีๆใช่ไหม
ใช่เราต้องบริหารเราต้องคุยกับคนในกลุ่มดีๆนะคะว่าเราจะจัดการยังไง
วางแผน ว่าผู้ชายหรือผู้หญิง
แล้วแล้วพี่คะแล้วถ้าเกิดว่ามันหมดตั้งแต่คนแรกๆนี้ได้ไหมอะ
ได้หมดได้หมดได้ถ้าน้องทำให้หมดได้คนข้างหลังก็จะสบาย
คนข้างหลังก็คือวิ่งไปเลยถ้าเกิดว่ามันหมดแล้ว
แต่ว่า
ใช่วิ่งไปเลย
แต่ต้องเปลี่ยนกางเกงในกันนะ
แต่ต้องเปลี่ยนกางเกงในนะ เหมือนเราวิ่งเปรี้ยวแต่เราใช้กางเกงในวิ่งเปรี้ยว
บอกเลยมันเป็นการ กินเปรี้ยว มันคือการกินเปรี้ยวนะ
ถ้าเกิดว่าผู้หญิงเนี่ย
กินวิบากอะกิน
อาจจะรังออกแม่แม่มัน ถอดแว่น
เอาเก้าอี้ออกเอาเก้าอี้ออก
ถอดกันเลย พร้อมยังอ่ะ
พี่ทำอะไรก่อกวนเหรอ
นี่คือหลักนะ เวลาที่เราเปลี่ยนกางเกงในต้องเปลี่ยนหลังกระป๋องแป้งนะคะ
ทุกคนได้ยินไหม
น้องน้องคะนี่คือหลักนะ เปลี่ยนกางเกงในต้องเปลี่ยนหลังกระป๋องแป้งนะ
ข้างหน้ามีกระป๋องแป้งนะ ถ้าเกิดบอลเรามาเปลี่ยนต้องมาเปลี่ยนตรงนี้นะ
หลังกระป๋องแป้ง
พี่วางไว้ตรงนี้นะ
พร้อมนะ
จะเธอจะแบกกระเป๋าไปกินด้วย
หนูคนแรกวิ่งไปแล้วก็เปลี่ยนกางเกงในตรงที่อ่ะข้างหลังพร้อมนะข้างหน้าพร้อมแล้ว
พร้อมยัง สามสี่
อ้าว
เร็ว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 
เร็ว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 เชียร์เพื่อนหน่อยก็ได้นะเร็ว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 อย่าลืมท่าซูเปอร์แมนนะอย่าลืมท่าซูเปอร์แมนเร็ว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 
วิ่งท่าซุปเปอร์แมน
วิ่งอ้อมหลัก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 เร็ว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 
เดี๋ยวให้หมด
เตรียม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 ถอดกางเกงในให้เพื่อนคนที่สองเลย
ไปไป
เร็ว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 ใส่ไปเลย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 
เร็วเร็วเข้าสองขาเร็ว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 
ไม่ได้นะจ๊ะ
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
วิ่งเร็วมากแล้วค่ะซูเปอร์แมนล่ะ
อย่าลืมนะอย่าลืมนะท่าซุปเปอร์แมนด้วยนะเวลาวิ่งอ่ะเราจะใส่กลับหน้ากลับหลังเอาไว้บนหัวน้องก็ได้ค่ะใส่ละเร็ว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 
หนึ่งปื้ดหนึ่งปื้ดเออ
ด้วยหนึ่งคำน้องไม่ต้องใส่แก้วได้น้องยกกระดกแม่งเลยสงสารไงวิ่งทางซุปเปอร์แมนทางซุปเปอร์แมน
เร็ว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 
ทางซุปเปอร์แมนเร็วทางซุปเปอร์แมน
เพราะว่าเราเราเทเทไปให้น้องเลย
ไปเลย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 
หนึ่งหนึ่งคำหนึ่งคำยัดเข้าไป
กอง
ยังไงก็ได้
พอนะ
กินกล้วยไป
กินเลยกินเลยกินเลย
เร็ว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  เร็วดิน้อง active active
เฮ้ยกินโค้กเฮ้ยเฮ้ยกลับมากินโค้ก
โค้กโค้กโค้ก ใจเย็นพี่ช้ำใจเย็นมันยังมีอีกหลายขวดพี่ช้ำ น้องวิ่งท่าซุปเปอร์แมนด้วย
เขาไปบิ้วน้องหน่อยเขาไปบิ้วน้อง
น้องสู้ๆน้องกินเลยคำเดียวครับ พี่สีมันโหดไปให้ว่าไม่ได้ด้วย เร็ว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  น้องเหลือโค้กอ่ะสีน้ำเงินอ่ะเร็วๆเลย ซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมน เร็ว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 น้องเร็วเชียร์เพื่อนหน่อยเร็ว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  เร็วเร็วสีน้ำเงินจะหมดแล้วเชียร์เพื่อนหน่อยเร็ว เหลือโค้กอย่างเดียวแล้วกับแป้งเอ้ยเหลือแป้งกับโค้ก เร็วเร็ว เร็ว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 บิ้วอารมณ์เพื่อนหน่อยเอ้ยไม่ใช่ ซุปเปอร์แมน สีน้ำเงินเร็ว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  เกินไปปุ๊บซุปเปอร์แมนเลย น้องน้องเกับพุ่งใส่หน้าแพท น้องเร็ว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 เชียร์เพื่อนหน่อยเร็วเชียร์เพื่อนหน่อยเร็ว
เร็ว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  เสร็จแล้วนั่งลงเลย ตอนนี้นะคะสีแดงเหลือหนึ่งสองสามสี่
วิ่ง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  ท่าซุปเปอร์แมนด้วยท่าซุปเปอร์แมนด้วย ขึ้นเสร็จแล้วใช่ไหม
สีแดงเหลือหก แล้วนั่งลงเลย สีแดงเหลือหกน้ำเงินเหลือห้า
ไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว น้องได้กินเสร็จแล้วนั่งลง